ความลับอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนในมะละกอดิบ ช่วยให้เนื้อนุ่มละลายในปาก หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน หัวใจสำคัญคือเอนไซม์ชนิดหนึ่งชื่อว่าปาเปนที่มีอยู่ในยางมะละกอดิบ ปาเปนมีคุณสมบัติโดดเด่นในการย่อยสลายเส้นใยโปรตีนที่ทำให้เนื้อสัตว์แข็ง นี่คือภูมิปัญญาที่คนสมัยก่อนใช้หมักเนื้อสัตว์ให้เปื่อยนุ่มมานานแสนปี ผงหมักเนื้อสำเร็จรูปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ก็มีปาเปนเป็นส่วนประกอบหลักเช่นกัน ดังนั้นมะละกอดิบจึงเป็นต้นกำเนิดของผงหมักเนื้อที่ช่วยให้เนื้อนุ่มได้อย่างน่าทึ่ง ผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่า ปาเปนสามารถเพิ่มความนุ่มของเนื้อสัตว์ได้อย่างมีนัยสำคัญ เมื่อนำมะละกอดิบมาทำส้มตำ เอนไซม์นี้ก็ช่วยให้เส้นมะละกอมีความกรอบอร่อยไม่เหนียว ครั้งต่อไปที่ทานหมูนุ่มๆ หรือส้มตำอร่อยๆ ลองนึกถึงพลังวิเศษจากมะละกอดิบดูนะคะ ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ